สวัสดีค่ะ เพื่อนๆกำลังรับชมวไล รักษ์พรรณไม้อยู่นะคะ วันนี้อยากจะชวนเพื่อนๆสายลุ้นสายลุ้นสายลุ้นนะคะ สายลุ้นที่รักการปลูกบอนสีแบบ ลุ้นๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย เราเป็นหนึ่งในนั้นชอบลุ้นค่ะ การที่เราได้ลุ้น โชคดีก็คือลุ้นขึ้นนะคะ โชคดีน้อยหน่อยก็ ลุ้นไม่ขึ้น สีไม่มา ด่างไม่มี ก็ไม่ต้องซีเรียส ยังไงก็ยังเหลือต้นให้เขาเติบโต ขึ้นไปเป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้ในอนาคตนะคะ เพราะว่า เราซื้อบอนสี ในราคา ลุ้นๆมาราคาก็ แบบลุ้นๆนะคะ ไม่แพงถูก ค่อนข้างถูกเลย อย่างสองต้นนี้นะคะ อันนี้คือรัตนศิลป์ ที่ไม่ป้าย และก็อีกนี้ก็ เพชรเจ็ดสี ที่ลุ้นป้ายแม่ค้าบอกอย่างนี้ ราคาเบบีสองต้นนี้เราซื้อในราคา 300 บาทเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ นี่เราเปลี่ยนกระถางจากกระถาง 4 นิ้วมาเป็น 8 นิ้วลงในกระถางใหม่ เขาก็โตดีนะคะ แต่สีเขียวปิดปีเลย สียังไม่มา ป้ายยังไม่มี ก็ไม่เป็นไรค่ะ ลุ้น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 กันต่อไป เผื่อโชคดีเหมือน พี่ๆรุ่นพี่ๆที่เราลุ้นขึ้นนะคะ อย่าง มีอะไรบ้างนะ มีชายชน แล้วก็นี้ อันนี้ก็พญาสุรเสนตอนซื้อมาก็ไม่มีป้ายเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ออกเขียวๆใบเขียวอีเลยเห็นไหมคะ ใบแรกๆเขาก็อย่างนี้เอง ราคาถูกๆเขาขายถูกๆตอนนั้น100 กว่าบาท อันนี้ก็100 กว่าบาท เห็นไหมใบใหม่มายังสวยเลย กำลังกลางอีกก็นี่ กัดสีมาเชียว แล้วก็มีอะไรอีกนะมัคควาลังสรรค์แล้วก็ อยู่อีกตู้หนึ่งนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก อะไรนะ เจ้าจักรพรรดิก็กำลังเหมือนกำลังกัดสีเหมือนกันนะคะ อันนั้นก็ซื้อมาราคาลุ้นด่าง แต่ว่าอันนั้นลุ้นขึ้นค่ะ สีมาเต็มเลยสวยมาก แต่สองต้นนี้ ดูกันว่า เป็นรุ่นน้องนะคะ ดูกันว่า รุ่นน้องจะลุ้นขึ้นเหมือนรุ่นพี่ไหม แต่ ดูแล้วเหมือนจะลุ้น ขึ้นอยู่นะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะเหมือนเขากำลังด่างๆนะคะ ปลายๆเนี่ย เหมือนกำลังด่าง แต่นี่ไอ้ที่เห็นด่างตรงนี้ ไม่ใช่ด่างสีนะคะ ด่างโรค <laughs> ด่างโรค <laughs> เหมือนจะเป็น เชื้อราจากหยดน้ำนะคะ เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นแผลเป็นแผลแล้วพอโดนน้ำที่เราลดไปก็ เกิดอาการแบบนี้ค่ะ มีช่วงหนึ่งที่แมลงเข้ามากัดใบบอนสีในตู้นี้นะคะ ต้นนี้โดนกัด แล้วก็มาโดนน้ำเลยทำให้เป็น เกิดเชื้อโรคนิดหน่อย ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายค่ะ เราจะมาลุ้นกันว่า สองต้นนี้อนาคตข้างหน้า สีจะมาให้เราหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มา ก็เลี้ยงแบบเขียวๆไปเพื่อเป็นแม่พันธุ์ที่ดี เพราะว่าแม่ของเขาที่เราเอฟมาเขาให้ดูแม่ แม่เขาด่างเขาป้ายนะคะ แม่เขามีสีนะคะ สีสวยๆเลยแหละ สีแดง สวยงามเลยแหละ กัดสีในใบ แต่ว่าลูกเขาบอกว่าให้ไปลุ้นเอาเอง เผื่อเหมือนแม่ ถ้ายังไงเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงไปถึงโตไม่ด่าง แต่อนาคตข้างหน้าถ้าเราเอามาเป็นแม่พันธุ์เราผ่ามา อาจจะด่างก็ได้ เพราะว่าเขามีเชื้อด่างมาแล้วเหมือนกัน แล้วก็ลุ้นกันยาวๆไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ราคาจิ๊บจิ๊บ ป้ายไม่ป้าย ไม่ซีเรียสนะคะ ยังไงก็ยังมีเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ในโอกาสต่อๆไป สำหรับเพื่อนๆที่รักการ ลุ้น ก็ต้องลุ้นกันต่อไปในราคาเบาๆแบบนี้แหละค่ะ ไม่ เขาเรียกว่า ซื้อบอนสี แต่ ไม่ได้เดือดร้อนกระเป๋ามากมายนักนะคะ ก็เป็นเช่นนี้แหละค่ะ สายลุ้นกันค่ะ แล้วเราจะมาลุ้นกันอีกต่อไปว่าสีเขาจะมาเมื่อไหร่ แล้ววันนั้น ก็จะเป็นวันที่เรา โอเคที่สุดเลย ถ้าสีมาแล้วก็จะโอเคมากๆ แต่ตอนนี้เราก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ เราก็เลี้ยงไปสวยดีเหมือนกันเขียวๆแบบนี้ สำหรับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมบอนสีลุ้น สายลุ้น ลุ้นป้าย ลุ้นด่าง ว่าจะ ด่างมาเมื่อไหร่ แล้วเราจะมาอัปเดตในคราวต่อไป ถ้าบอนสีของเรา สีมาด่างมานะคะ สำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน คลิปต่อๆไป ขอบคุณสำหรับการเข้ารับชมและติดตามวไลรักษ์พรรณไม้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ